นี่พี่ตัง
เออ
มีมีที่เด็ด
เออ
มางานประกวดลพบุรีนี่
อืมที่เดินที่เดินดักหน้ากูปะเนี่ย
นี่มี มาคนละทาง
เออ
อันนี้ด้านหลังเลย
อ่ะ
มีมีนี่รูปเหมือน
ดูกันดูกันซ่องกัน
ลงมากวย
ซ่องกันไหนวะ
เปิดสองพันห้า
แพงอะไรก็ต้องมานะ
นี่ไงเกสาข้างหลังสอง
กี่เซนอ่ะ
เต็นท์สองเต็นท์อ่ะ เรื่องมีอีกก็ได้ครับด้านที่เห็นนะมีสองเต็นท์
อืมเออมีจริงว่ะ
เลี่ยมกรอบสวยเลย
อืมข้างหลังมีท่าที่เห็นประมาณสามสี่เซนละตรงเนี้ยแท้แท้
สองพันห้า
สองพันห้า
อืม
อ่ะอันนี้สองพันห้าต่อเลยอะแท้แท้
เออ
ต่อ สองพันได้ไหม
เอาไปสองพันสาม
สองพันหนึ่งอ่ะจบ องค์แรกเดี๋ยวองค์ถัดไปเล่า
เออสองพันหนึ่งอ่ะ
เออเฮ้ยโทษโทษมันไม่ถนัดอ่ะเอาเอาวนมา
นี่ลงลงมารวย
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
รุ่นแรก
อ่ะ รวยรุ่นแรกเลย
มีบินน้อยนะ
แท้แท้ดูง่ายเลย
ค่าน้ำมันเนี่ยเต็มเลยมั้ย
อืมแท้ดูง่ายเลยมีนิดนึง
มีบินน้อยนึง
อืม โอเคข้างหน้าสวยข้างบนดี อ่ะ ไหนองค์อื่นล่ะอ่ะอันนี้เท่าไหร่แก้แก้วมาเลยแก้วมาหมดเลย อ่ะแก้วมาเลยหมดเลย
อันนี้เป็น
แก้วมาหมดเลย
วัดนอกอีดุกนางพญา
อ่ะแก้แก้วมาหมดเลย เท่าไหร่เท่าไหร่ว่าราคามาเลยเออไม่ต้องบอกมารุ่นไหนราคามาเลย
เอานี่นะ
อ่ะราคามาเลย
อันนี้สิง สิงอะไรนะมหาไทยปะ
อ่าใช่จำชื่อไม่ได้แต่แต่ซื้อได้ขายถูก
เออ
ซื้อได้ขายขายไม่ขายถูกนะไม่ขายถูกถูกราคาถูกทำไมถึงขายขายถูกต้องรุ่นเฮ้ยขายถูกราคาเออ
เออ นี่สิงลงมากวยดาวมาส่อง
อ่ะ เออนี่หายากหายากมหาไทยปีถึงสองอันนี้ปีถึงสองมันจะมีพายเงินอยู่เออนี่อ่ะ
ดาวมาส่องตรงอ่ะ กระไรเงิน เออพายเงิน
เอาเท่าไหร่ว่าราคามาเลยแท้ดูง่ายเลยแท้รับเบาเลยนะ
อันนี้พันห้า
ไม่ต้องส่องเลยนะ
อันนี้เอาไปเจ็ดร้อย
อืมอันนี้เจ็ดร้อย
อันนี้องค์ละพันห้า
อันนี้พันห้า
เออ
อันอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
พันห้า
พันร้อยอะ
ได้
ได้อะจัดไป อันนี้ได้เข้าได้มาห้าสิบบาทไปเลย
เออได้มาในกอง
<laughs> อ่ะเท่าไหร่เอาเอาให้มันให้มันเป็นราคาพี่น้องหน่อย
ต่อมาดิลองมาดู
สองสามร้อยอ่ะ
เอาเอาตังค์มา
เออเอออ่ะอันนี้ล่ะอย่างนี้แบบอาจจะไปแจกพี่ๆนะ ฝากรอติดตามนะครับรอติดตามในไลฟ์นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเดี๋ยวรอติดตามเลยผมจะมีประมงให้พานี่แหละอันนี้ล่ะ องค์ละพันห้าใช่ป่ะ
อืมองค์ละพันห้า
คู่เท่าไหร่ลดหน่อย
องค์พันห้าก็สามพัน
เอาแบบโดนๆเลย
เอาไปสองพันห้า
เอาอีกโดนโดนอีกโดนโดนอีกที
สองพันสองพันสองนะ
แรงไป อ่ะอ่ะ
ได้ได้สุดแล้ว
อ่ะจบจบให้
โอเค
จบให้มา อ่ะนี่นะพี่เออในที่จริงนี่ซื้อพอได้ตรงนี้แหละ
นี่ทีเด็ด อืม
ซื้อพอได้ตรงนี้ก็เพราะรวยรุ่นแรกแล้วก็เออสิ่งนี่แหละอ่ะโอเคจัดไป รุ่นที่ผมต้องรุ่นที่ผมอันนี้พอดีนะที่ผมแบบว่าเอาหามาให้มาหาแบงค์นะครับดีจะได้งานประกวดลพบุรีแล้วเดินดักหน้าผมได้มาแล้วเห็นเดินแบบๆอยู่ <laughs> โอเค
ได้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 
เจอกันไลฟ์สดหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครับพี่ๆเจอกันครับ
นี่ครับที่เช่าโจ๊กมาเน้นแบ่งประกันแท้ทุกองค์ครับ ชุดนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงอ่าอย่างสิ่งสององค์นี้ไม่ใช่จะได้ง่ายนะครับ ได้มาพร้อมกันสององค์แบบนี้ คือทำทำโจ๊กนะโจ๊กบอกได้มาคนเดียวกันได้มาเจ้าเดียวกันนะครับ ก็น่าจะบ้านเดียวน่าจะแบบว่าเก็บไว้เออเก็บไว้สององค์เนาะอ่ะเน้นแบ่งให้ครับพี่พี่ องค์แรกที่เด็ดก่อนเลยแล้วกัน นี่ รูปเหมือนนะครับ ผมมาตามหาเหลือเกินนะครับ เพราะว่าคนสนใจเยอะ เวลาได้มาคนก็สนใจเยอะนะครับ นะ นี่รูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อผงสร้างปีสองห้าศูนย์หกนะครับ อ่า สองห้าศูนย์หกนะครับ เป็นพระถือว่าเป็นเนื้อผงยุคแรกนะครับ แล้วองค์เนี้ยถือว่าสวยเลยนะ หน้าตา อ่า สวดทรงนะครับ คืออยู่ติดชัดอะนะ บางองค์นี้หน้าไม่ติดตาไม่ติดเลยก็มีนะ เออ ไม่ได้สึกนะ คือแบบกดไม่ติดก็มี เพราะว่าพระยิ่งกดกดไปมันก็จะตื้นลงไปนะครับ นี่ อันนี้คือสวยเลยนะ สวยเลยนะครับ แล้วเก่าดีด้วย ด้านหลังนะครับ องค์นี้จะเห็นมวลสารหน่อยนะ เห็นมวลสารนะครับ แน่นปึ๊ก แน่นเอียดต้องบอกงี้ <laughs> แล้วเห็นเกซ่าไหมครับ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปละกัน มันมี มีลายเส้นนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เอาเป็นว่าเกิน ห้าหก เซนอะ อยู่ในเนื้ออีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ อันนี้แค่พูดแค่ที่เห็นนะครับ มีเกษานี่สุดแล้วพี่ๆ บางองค์ไม่มีเลยนะครับ บางองค์ไม่มีเลยนะ ขนาดไม่มีเลยยัง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เลยนะครับ นะ อ่ะ มีเกษาเอาไวๆ เอาไป สามพัน เอาไป สามพันห้าร้อย เอางี้ เอา สามพันสองร้อย พออะ แบ่งให้เบาๆมั้ง เออ สามพันห้าร้อย ก็เอาได้พี่ๆ พระสวย มีเกษามวลสารแน่นอย่างนี้นะ เอา สามพันสองร้อย อะ แบ่งให้ไวๆให้ องค์ต่อไปครับ นี่ สมเด็จพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรกครับ เนื้อผงน้ำมัน องค์นี้ถือว่าสวยนะ อืม คือผิวเข้มเลย ผิวเข้มเดียว ด้านหน้าแบบมีมิติ เออ มีมิติดี ขาวๆนี่แป้งบล็อกนะครับ เออ คือถือว่ามีเสน่ห์เลย นี่ด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ก็มีเปิดบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นปกติผงน้ำมันเนาะ อ่า นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ ว่าเปิดแค่นิดเดียว อ่ะ รับประกันเทครับ ปีสองสี่เก้าแปดนะครับ มีลงตำราถูกเล่มครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกปีสองสี่เก้าแปด อ่ะ องค์นี้สับไวให้ละกัน เอาพันเจ็ดพอ นะ แบ่งน้องมาพาราพอได้นะครับ ก็เอาพันเจ็ดพอ ไวๆ อ่ะ รันยันอิตินะครับ หลวงปู่น้อยดุกปีหนึ่งห้า องค์นี้ชัดดีนะ สวยชัดเลยนะครับ อืม สวยเข้มดีนะ สวยเข้มดีนะครับ แล้วหลังกดชัดด้วย อ่า ไวๆ เจ็ดร้อยพออ่ะ นี่ ตะกอน โอ้โห ตะกอนแบ่งสองพันห้าร้อยเนี่ย อ่ะ เจ็ดร้อยพอไวๆครับ นี่ และมาของหายากปีลึกนะ สิ่งมหาไทยนะครับ มหาอำนาจเลยปีหนึ่งสอง ปกติจะเจอส่วนใหญ่สองหนึ่ง สองหนึ่งก็หลักพันแล้วนะ <laughs> สองหนึ่งนี้นิยมนะครับ หลักพัน อันนี้ปีหนึ่งสองจะหายากกว่านะครับ จุดสังเกต อ่า รุ่นนี้มีอันนี้เยอะนะ มีเกเยอะนะครับ เกจะมันจะมีคราบกังๆ เก่าๆอ่ะ นั่นนะ นั่นนะเกนะครับ เกเยอะ นะ ถ้าแท้ๆนะครับ สังเกตนะครับ มันจะต้องมีไพร ไพรมันไพร ไพรเงอครับ ไพรเงอขึ้นให้เห็นเห็นไหม มันจะเป็นเงาๆเหมือนที่ผิวนะ เออ เป็นที่ผิวนะครับ เห็นไหม อ่า นี่ ถ้าเป็นแบบสีตะกั่วไปเลย แล้วหน้าไม่ค่อยคมนะครับ ไม่ใช่นะ หน้าต้องคมๆอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ย อ่า ตัวตรงขวัญตื้นได้ครับ อ่า ทำให้คมชัดได้ เพราะหนังสือก็เป็นแบบเดียวกันนะ แต่ว่าตรงนี้ต้องคมชัด เนี่ย ตรงหน้าเนี่ย ตรงตา ตรงปากเนี่ย นะ ต้องแบบเป็นแท่งๆเลยนะ เห็นไหม นะ เราก็จะมีไพรแบบที่ผมบอกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ อีกด้าน จะมากจะน้อยแล้วแต่องค์ไปนะครับ อ่า นี่ นี่ นี่เห็นไหม เออองค์จริงสวยมากนะบอกเลย สีสวยจะสวยมากนะครับในกล้องมันจะแบบเออนี่แหละ อ่ะมันโดนแสงด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่าในกล้องยังสวยเลยอะคิดดูดิตัวจริงจะสวยขนาดไหนนะ อ่ะอันนี้ผมได้น้อยมามาน้อยมากนะครับมีจังหวะวันนี้น้องไปหาได้มาซ่องนะขนาดผมเองยังเดินไม่เจอนะ <laughs> ยังไม่เจอนะคู่นี้เอออ่ะ คือพระมันไม่ใช่ว่ามันจังหวะด้วยนะครับบางที เขามาวางที่ล่างอะไรแบบนี้นะครับมันมีเวลา วางที่ล่างวางก้อนอะไรเงี้ยเออเดินช้าก็อดอะไรเงี้ยพระไวต้องไวต้องทันนะครับถึงจะทัน เอาองค์ละเอาองค์ละละกัน ปกติผมแบ่งองค์สองพันห้านะครับเอาองค์ละสองพันหนึ่งพอ เอาองค์ละสองพันหนึ่งสับไว้ให้ องค์ละสองพันหนึ่งนะถ้ายกคู่ ยกคู่สี่พันสองนะครับยกคู่ไปสามพันสามพันสามพันเจ็ดแล้วกันนะครับสามพันเจ็ดโอ้ยกคู่คุ้ม หาไม่ได้แล้วผมบอกให้ผมแบ่งสองพันห้าหมดนะครับแบบนี้ ไม่ไม่มีบ่อยๆด้วยเด้ออ่ะใครสนใจรีบทักแล้วนะครับ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปด นะครับทักไลน์นะหรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้วันนี้สวัสดีครับ